8 พฤศจิกายน 2563 สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมพบโดยบังเอิญครับ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่ทำให้ต้นมะพร้าวเอนได้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อมีต้นมะพร้าวที่พิพาทเราจะได้ให้เอนมาทางฝั่งเราไงครับ เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วครับ ผมได้ราดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปโดยบังเอิญครับ ราดไปแบบนี้แหละครับ ด้านนี้ตลอดเลยครับ ผลก็คือ นี่แหละครับ รากจะออกเยอะมากครับ รากออกฝั่งนี้เยอะ แต่ฝั่งนี้ไม่มีรากครับ ต้นมะพร้าวจะเอ็นไปฝั่งนี้ครับ เอ็นไปฝั่งที่รากเขาไม่ออกครับ ส่วนฝั่งนี้รากเขาจะออกเยอะ ราดไว้ก็หลายต้นครับ นี่ครับ จะออกลักษณะนี้หมดแล้วครับ เอ็นไปข้างนอกครับ ไม่ใช่ความบังเอิญนะครับ อันนี้เป็นต้นมะพร้าวตั้งตรงธรรมดานี่แหละครับ 4-5 ต้นเป็นแบบนี้หมดครับ ราดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฝั่งนี้ก็จะเอ็นไปอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ อย่าเชื่อผมนะครับ ลองตัวท่านเองครับผม ผู้ที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ช่วยกันพิสูจน์นะครับ ว่าคำพูดผมจริงหรือไม่ ถ้าท่านเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อบอกต่อด้วยนะครับ ช่วยกันพิสูจน์ครับผม ว่าจริงหรือไม่ เป็นความรู้ใหม่ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ